สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกับพี่ปออีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเก็บตกอัปเดต ในคลิปที่แล้วไม่มีอะไร คลิปนี้มันจะมีนะจ๊ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่า เก็บตกมีอะไรบ้างนะจ๊ะ ก่อนอื่นเลยสำหรับใครที่อัปเดตไม่เป็น เราจะสอนอัปเดตนะจ๊ะ นี่สำหรับ Android นะจ๊ะ จะไปที่ Play Store นะคะสำหรับ iOS เราจะไปที่ App Store นะคะ นี่สำหรับพี่ปอใช้ Android ค่ะ นี่มันก็จะเป็นของ Play Store นะคะ นี่เข้าไปกดเข้าไปเลย แล้วมันก็จะขึ้นคำว่าค้นหาให้เราค้นหาชื่อเกมของเราก็เป็นเกม Sakura School Simulator แล้วก็กดอัปเดตเกมเลยนะคะ มันก็จะอัปเดตเกมให้เรา ถ้าพี่ปอบอกว่าอัปเดตเกม อัปเดตเกม เราก็จะมาอัพกันตรงนี้เลยนะจ๊ะ มันไม่ใช่เฉพาะแค่เกมซากุระนะ ใครบอกว่าอัปเดตเกมอะไรก็จะมาอัพตรงนี้นะ เช่นมีเกมอะไรที่เราเล่นอยู่แล้วมันอัปเดตต้องการอัปเดตก็มาอัพได้ที่นี่นะจ๊ะทุกคนพิมพ์ชื่อเกมเข้าไปจ้า เสร็จแล้วเราก็เลื่อนลงมานะจ๊ะ มันจะมีว่าอัปเดตอะไรบ้าง แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวพี่ปอขอเลื่อนหน่อยนี่ มีอะไรมาใหม่ ก็จะมีนู่นนี่นั่น มีเสื้อ มีอะไรก็แล้วแต่ เลื่อนลงไปเรื่อยๆนะ มันก็จะบอกว่าโทรศัพท์รุ่นไหนที่ใช้ได้และใช้ไม่ได้นะจ๊ะ โอเค ไปกันต่อเลยสำหรับครั้งที่แล้วพี่ปอไม่ได้ไปที่เสื้อผ้าเด็กนะ เสื้อผ้าเด็กเขาก็มีมาให้ ผู้หญิงน่าจะสัก4ชุดไหมผู้หญิง4ชุด ผู้ชาย3ชุด ผู้ชายโดนเอาเปรียบตลอดเลยอะทุกคน ทั้งผู้ใหญ่และก็เด็กเลยนะ คือแบบว่าได้ชุดมาน้อยมาก ชุดก็แอบคล้ายกันด้วย จะคล้ายกันทำไมไม่เข้าใจ นี่จะเป็นแบบว่าชุดวอร์มใช่ไหม เราก็สามารถเปลี่ยนสีได้ด้วยนะ เบื่อก็เปลี่ยนไป ใครยังเล่นสลับตัวผู้ชายผู้หญิงเด็กไม่เป็นบอกด้วย อันนี้พี่ปอก็เปลี่ยนสีให้มันดูแบบสดใสนิดนึงสำหรับเด็กใช่ไหม อันนี้ใช่ไหมชุดที่เท่าไหร่แล้ว ชุดที่เท่าไหร่แล้ว3 หรือ 4ก็ประมาณนี้เด็กผู้ชายก็มีเหมือนกันนะทุกคนใครยังเปลี่ยนสีไม่เป็นบอกพี่ปอด้วย พี่ปอหนูยังเปลี่ยนสีไม่เป็นเลยสำหรับมือใหม่ที่มาเล่นเกมนะ พี่ปอก็ไม่ค่อยได้สอนช่อง PormyCH Channel เท่าไหร่นะ ส่วนใหญ่จะสอนช่องสุข 13 นะ ถ้าใครอยากรู้เรื่องเกมก็พิมพ์ไปที่ช่องสุข 13 นะ อยากรู้เรื่องอะไรก็พิมพ์ไป เช่น สอนผมปิวพี่ปอ สอนมีเลือดพี่ปออะไรอย่างเงี้ย มันก็จะขึ้นมานะ อยากรู้อะไรก็ลองพิมพ์เผื่อพี่ปอสอนหมดทุกอย่างแล้วนะ เกือบแล้วแหละตะกี้พี่ปอก็สอนเปลี่ยนสีชุดไปแล้วนะ เห็นปะ พี่ปอไม่ได้ดูนะ น่าจะสอนแล้วแหละใครอยากรู้เรื่องอะไรสำหรับมือใหม่ก็พิมพ์ได้เลยนะ แล้วก็พิมพ์ชื่อพี่ปอลงไปด้วย แค่นั้นแหละจ้า ต่อไปที่เอาอัปเดตมาก็จะมีเป็นชุดเด็ก แล้วก็ชุดพวกผู้ใหญ่อะก็จะเป็นประมาณนี้แหละนะ คือมันไม่มีอะไรที่แบบ เขาเรียกว่าอะไรนะแปลกใหม่ก็ประมาณนี้แหละชุดแต่ว่าบอกได้เลยว่าชุดของเด็กผู้หญิงน่ารักมากแต่สำหรับเด็กผู้ชายก็ธรรมดานะ อันนี้ก็จะเป็นหมวกมาให้อะไรเงี้ยเนี่ยของผู้ชายก็จะมีมาแค่2ชุดเองอะโคตรน้อยใจเลยเนาะถ้าเราเป็นผู้ชายว่าป่ะเนาะแต่พี่ปอเป็นผู้หญิงไง <laughs> ก็เลยดีใจใช่ดีใจ เนี่ยเขาก็จะเพิ่มมาก็คือแบบธรรมดา แต่ก็สวยนะ และสิ่งที่เพิ่มอีกอย่างหนึ่งก็คือสิ่งก่อสร้างนะทุกคนคือแบบว่าเยอะมากพี่ปอดูแล้วก็เกินน่าจะเกิน50ชิ้นละมั้ง มีพวกอาหารมาให้นะทุกคนอาหารคือเยอะมากอะแล้วก็จะเป็นตู้ล็อกเกอร์มีเป็ดที่ชอบกันมีเนี่ยเป็ดน้องๆบอกว่าพี่ปอคะอันนี้คือถังขยะนะพี่ปอคะอันนี้ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ที่กินน้ำค่ะพี่ปอโถฉี่โอเคเข้าใจแล้วโถฉี่นะอันนี้ก็จะเป็นพวกคานอะไรเงี้ยสำหรับใครที่อยากจะสร้างเวทีสวยๆนะเขาก็ให้ของมาเยอะมากเลยนะของตกแต่งคือแบบเยอะมากแต่ตอนนี้ยังคิดไม่ออกเลยอะ ดูดิให้มาเยอะเวอร์อะ ยังไม่รู้เลยว่าจะสร้างอะไรบ้างบันไดก็ให้มาแบบโอ้โหอลังการมากเลยอะโอ้ยสวยเห็นปะอุปกรณ์มีเยอะแยะมากมายก่ายกองเลยเห็นปะนี่โหลำโพงก็มีเนี่ยชอบอันนี้มากเลยอะ <laughs> น่าจะมีตัวเดียวเนาะไม่น่าให้มาเยอะเลยแบบ แยกตัวแยกตัวอะไรเงี้ยเผื่อไปทำเป็นผีอะไรเงี้ยผีอะใช่ เนี่ยเห็นปะอันนี้ก็ทำเป็นประตูได้เป็นกระจกได้นะโอ้โหพี่ปอพูดเหมือนใครจะแย่งพูดนั่นน่ะสิไม่มีใครแย่งพี่ปอพูดเลยพี่ปอพูดอยู่คนเดียวพี่ปอจะรัวไปไหนเนี่ยนั่นน่ะสิ โอ้โหแค่นี้ก็คุ้มเวอร์แล้วพี่ปอว่ากว่าเขาจะอัปเดตอีกทีนู้นคงใส่จะปีหน้านะเนี่ยให้มาขนาดเนี้ย เขาออกมาก่อนด้วยนะว่าเฮ้ยเขาจะอัปเดตอะไรเขาออกมาเป็นเดือนแล้วแต่เขาไม่ยอมปล่อยมาสักทีไม่รู้ทำไมนะจริงๆเขาน่าจะปล่อยมาตั้งนานแล้วนะ มันก็เลยไม่ค่อยตื่นเต้นไง ต่อไปเราก็จะไปดูอันต่อไปนะมันก็จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ บ้านที่เขาสร้างให้เราแต่ว่าสร้างไม่เสร็จนะสร้างเฉพาะโครงสร้างนะสำหรับใครที่แบบว่าพี่ปอมาบ้านหัวใจไม่ถูกก็มาตรงนี้เลยจ้ากดวาร์ปมาที่ฟาร์มนะแล้วก็จะเจอบ้านหัวใจก่อนแล้วก็จะเป็นบ้านกระจกอยู่ท้ายอยู่เนาะนะ <laughs> ท้ายอะไรพี่ปอประมาณว่าอยู่ท้ายอยู่ข้างๆกันแล้วกันไม่ใช่ท้ายแหละอยู่ข้างๆจะเป็นบ้านกระจกที่ยัง ไม่มีเฟอร์นะทุกคนต้องไปสร้างเอาเองคือตอนนี้ก็ต้องมานั่งสร้างนะแต่ก็ไม่รู้ว่าจะแบบ ประมาณไหนอะคือยังคิดไม่ออกเลยอะทุกคน แล้วเขาทำ location ดีมากเลยนะทุกคนดูเดสวยตรงนี้คือติด map ไปไปไม่ได้นะตรงนี้เขายังไม่ได้เปิดให้ไปพี่ปอก็จะติดไปไม่ได้แต่ถ้าไปตรงนี้ได้ดูดิสวยอะคือแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรนะ สร้างได้แบบอลังการมากพี่ปอไม่รู้นะว่าเกมนี้เขาจะไปสิ้นสุดที่ตรงไหนหมายถึงว่าหยุดการพัฒนาเกมอะไปที่ตรงไหนนะ คือจะบอกว่าสร้างดีเวอร์ดูดิเห็นปะ อลังการอะอันนี้มันเหมือนรีสอร์ทเลยเนาะรีสอร์ทแบบบนภูเขาอะไรอย่างเงี้ย พี่ปอยจะทำละครสั้นวันนี้ทำไม่ทันนะขอโทษจริงๆด้วยนะคะต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดู อันนี้รู้กันแล้วแหละพี่ปอก็เลยจะเข้ามาแค่แวบๆนะคะนี่คือแบบว่าอันนี้ชอบมากชอบที่สุดตั้งแต่ที่เขาอัพมาหลายๆชิ้นหลายๆอย่างอะพี่ปอชอบอันนี้ที่สุดเลยคือแบบว่าเฮ้ยมันน่ารักมากเลยอะ ครั้งต่อไปอยากจะให้เขาแบบว่าออนไลน์ได้ด้วยคือเล่นกันได้ทุกคนแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรนะ อยากให้มีแบบ ร้านค้าเพิ่มขึ้นพวกร้านเสื้อผ้าเนี่ยอยากได้มากเลยร้านเสื้อผ้าทุกคนเป็นห้างอะไรอย่างเงี้ยโอเคค่ะเก็บตกจบแล้วนะคะไปแล้วจ้า